อย่าบอกนะ โอ้โหโอ้เชี่ยให้เลือกว่าจะให้อยู่หรือจะให้ไปครับ ถ้าจะให้ไปเราก็ต้องไล่เขาส่งไปข้างนอก แต่การที่เราจะให้เขาอยู่อะปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาจะทำอะไรเราเราหรือเปล่า เอาละครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กันในเกม The Walking Dead ยินดีต้อนรับสู่ชาว The Walking Dead ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้และต่อฮะ จาก part ที่แล้วที่เรานั้นได้หนีออกมาจากฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราได้รับบทเป็นแดริล แดริลดิกสันนะคุยกับใครก่อนดีวะ คุย กับ
Think you should know about this.
เอาหู
I did what I could.
คุณมาคอนเฟลกอีกแล้ว โอเค เรามาดูกันว่าเขาทะเลาะอะไรกัน เฮอร์เชลกำลังคุยกับเกลนซึ่งอยู่ห่างจากกลุ่ม ฉันแค่กำลังตามหาลูกสาวของฉัน เฮอร์เชลบอกกับเกลนฉันยังไม่สนใจ ฉันยังไม่มั่นใจเว้ยว่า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 เธอคือคนที่ใช่สำหรับแม็กกี้ ฉันนี่ผมยังไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเลยอย่างนั้นเหรอ เอาง่ายๆสรุปง่ายๆสั้นๆเลยกันก็คือเหมือนกับว่าเฮอร์เชลเนี่ยยังไม่มั่นใจนะครับว่าเกลนเนี่ยจะสามารถคู่ควรกับแม็กกี้ได้หรือเปล่านะฮะในเรื่องของคือก็เขารักกันใช่ไหมเหมือนเขาชอบกันอย่างเงี้ยคือถ้าเอาตามซีรีส์คือฉากเนี้ยคือเขาคือเกลนกับแม็กกี้คือไปเอากันแล้ว <laughs> ไปเอากันแล้วแหละแต่ไปหาดูเองนะคือคือคือเขาสองคนนั้นได้กันแล้วแล้วคราวนี้เหมือนกับว่าเขาว่ารักกันชอบกันแต่เฮอร์เชลเนี่ยไม่คุณยังไม่เฮอร์เชล say not man ยังไม่ดีพอนะซึ่งต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่าจะโอ้ยเฮียแล้วกูเข้าข้างใครเดียวเนี่ยแล้วคือแล้วคือกูต้องมามาเลือกด้วยเหรอปึ๊บมันเป็นเรื่องของพวกมึงด้วยซ้ำนะเนี่ยทำไมกูต้องมาเลือกวะเข้าข้างใครกูต้องเข้าข้างใครเข้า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 ข้างเออคือเชลแล้วกัน
Give me a break.
เออโอเค ใจเย็นนะเกลนยังไงนายกับแม็กกี้ก็ได้ด้วยกันแน่นอนโอเคฮะก็เราเข้ามาในคุกแล้วนะตอนนี้เราจะมาลุยกัน
Get our people out there exploring.
Let's go จะส่งใครไปดีล่ะรอบนี้ไม่มีแดริลให้เลือกซะด้วยหมายความว่าเราได้เล่นแดริลแน่รอรี่กรามรอรี่ไหวเหรอทีด็อกอ่าส่งรอรี่ไปเมียเราไปหรือส่งทีด็อกไปดีวะเฮอร์เชลก็อืมเฮอร์เชลแล้วกันนะได้ skill เยอะอ่ะส่วนอุ้ยเราจะได้เล่น mission นี้ในสามตัวละครเลยก็คือ rick grimes แคโรลแล้วก็เดริลดิกสันลุยเฮ้ยทำไมเพลงดนตรีมันระทึกอย่างนี้อ่ะ After the Fall
Carol,
แคโรล
Daryl,
เดริล
clear on the plan?
ตามแผนนะ
Sure. I go right, Daryl goes left.
ได้
Easy peasy.
เราจะจัดการอย่างง่ายๆเดริลกับฉันจะแยกไปคนละทางโอเคคุยกันตามแผนเลยแล้วกูจะได้เล่นเป็นใครครับ rick grimes rick grimes โอเคอุ้ยเดี๋ยวทำไมเสียงมันดังจังอ่ะขอโทษอภัยทุกคนทุกท่านถ้าผมไปลุย
I guess this is home
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
for now.
ฉันคิดว่านี่จะเป็นบ้านในไม่ช้าแต่ว่าตอนนี้คือ walker a lot มากกูก็ทำไง rick grimes rick grimes มันมันเห็นละกูชักกูเหยียบแม่งเลยมัน ทำไมไม่ให้เหยียบอ่ะเหยียบดิเออแล้วเมื่อกี้บอกให้เหยียบอ่ะ โอเคเรายังชิวอยู่ฮะเราจะแอบย่องเข้าไปครับเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอเคมันให้เราฆ่า walker สิบสามตัวนะเพื่อที่จะเคลียร์ทางเข้าไปในคุกตามซีรีส์นะครับผม อ่าผมจะไม่ spoil นะใครอยากดูไปดูได้นะครับผม สิบเอ็ดซีซั่นนะ <laughs> อยากดูไปดูเอาแต่สนุกจริงซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าคือซีรีส์ number one ของ The Walking Dead ของ zombies มาตภัยเลยนะผมชอบที่สุดละ โอเค เอาเอาใครก่อนดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีขวดให้เราปะไม่มีว่ะแม่งเอ้ยขวดก็ไม่มีให้เฮ้ย กูแอบอยู่นะกูแอบอยู่นะ อย่างอยู่อย่างเงาเงาฉันก็ช่างเดียวได้ มึงไม่ควรเห็นกูด้วยซ้ำมึงไม่ควรเห็นกูด้วยซ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไกลๆก่อนดิ ไปไกลไปไกลก่อน ไปเอาไอ้ตัวนั้นก่อน สวัสดีครับ อุ้ย ไม่ต้อง stealth แล้วปะคือลุยเลยได้ไหม เบื่อแล้ว stealth เนี่ย เอออ่ะมา กูลุยเลยแล้วกันกลัว ไม่กลัวกลัวมาเยอะสัตว์กูกลัวมาเยอะเฉยๆนั่นแหละ แล้วประเด็นคือ walker แม่งชอบมากันเยอะไงมึงอ่ะชอบมากันเป็นฝูงพวกมึงอ่ะเข้าใจป่ะแป๊บนึงแป๊บนึง stamina หมดแป๊บนึงเออกู rick grimes เลยด้วย โอเค เคลียร์ไปแล้ว มี machete ว่ะมีเบสบอลให้เราไหมไม่น่ามีเนาะ
More ammo's always welcome.
โอเค เก็บกระสุนมาเก็บกระสุนมาก่อนเพื่อได้ใช้เราลุยเลยนะฮะเราลุยเลย
Lock and load.
แล้วแทงปุ๊บ
Nice and easy. Adrenaline is pumping.
เฮ้ยเห็นเห็นตัวหนึ่งสองตัวกูฟาดแล้วกูแทงคอต่อจังหวะนี้ฮะวิ่งเอ้ยอะไรเยอะแยะสัตว์กระสุนเอ้า ไม่ใช่ปืน rick grimes เหรอวะ ริวริวริวเวอร์มึงอยู่ไหนวะลิก เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ยิงแล้วพอ พอกันทีเออกูสับตั้งแต่แรกก็จบละ ไม่ยิงละปืนแม่งปืนปืนมันง่อยมากเลย หมดยัง เอายัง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 เอ้าโถเอ้ยมี shotgun ก็ไม่บอก เออถ้ามีตั้งแต่แรกเอ้ยถ้าเห็นตั้งแต่แรกเก็บไปละ เหลืออีกตัวหนึ่งแวร์อยู่นี่อยู่นี่ <laughs> ฮ่าสวัสดีครับ เหลือคุณคนเดียวแล้วครับ เรียบร้อย โอเค ถ้าทำอะไรต่อ
Have to get under that helmet somehow.
เอาโห ย มึงไอชิบหายเอ้ยแม่งใส่หมวกกันน็อกด้วยเมื่อกี้
Gotta destroy the helmet to get to the brain.
มา มาเถอะเฮ้ยชิบ พลาดว่ะ มันพลาดมันมันเอาเชี่ยมันอ๋อมันมันใส่หมวกกันน็อกมาไอ้นี่นะว่ะมันกันมันกันมัน เดียว เอางี้ กู finish เอาเลือดแม่งเลยสัตว์เอ้ยกู finish เอาเลือดไปเลยไง finish เอาเลือดไปกิ้งก่อนจังหวะนี้แล้วก็โป้งโป้ง โป้ง โป้ง มาดิมาดิอะไรงง เอาหมดแป๊บนึง กระสุนหมดว่ะ แม่งเอ้ยมึงเอ้าจะฟันอย่าพึ่ง เรียบร้อยอุ้ยทำโอ้ยนี่อืมอะไรวะกูงงมากเลยโอเค อะไรเดินมาทำเพื่อเดินมาทำเพื่อเดินเอาไอ้เหี้ยไม่เอาไม่ล้มแทงเลยแล้วกันจบ สวัสดีครับ อะไรสัตว์มองทำไมฮะ
Could be safe for Lori.
โอเค ที่นี่น่าจะเหมาะ มันจะปลอดภัยสำหรับลอรี่ แล้วก็เด็ก ก็คือลูกของลูกอีกคนนึงใช่ไหมที่ไม่ใช่ลูกจริงๆของริกปะเป็นลูกของเชน เพราะว่าเพราะว่าเชน เอ็น ที อาร์ เมียเราใช่ปะวะเออจูดิตไง แต่แป๊บนึงนะ เยอะว่ะเฮ้ย เฮ้ย แม่งเยอะว่ะเดี๋ยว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  ไม่ไม่มีกระสุนแล้ววะงั้นต้องเอาปืนคืนแล้วเอาปืนเดิมคืนมา เดี๋ยวนะ อ่ะแล้วปืนพกอยู่ไหนวะ เออไม่มีสักอย่างตอนนี้ คืนก่อนแล้วกัน มารวมกันเยอะๆเลยครับ ผมอยากให้พวกคุณนั้นมารวมกันอ๋อมี sniper นี่เองมารวมกันเยอะๆเลยครับ โอเคนะครับผมดีครับดีดีดีครับผมนี่นี่นี่มานี่มานี่เออโดนกูด้วยเลย กูเซเลยเนี่ย มา หมดยัง เหลือสองตัว เฮ้ยเหยียบครับผมแล้วก็ สับแล้วก็ finish ไปลงนรกไอ้สัส ไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะ ลงโทษเธอ
Guys, we may have a problem. Not walkers. Gonna go check it out.
โอเค ได้
Stay alert, stay cautious.
ระวังไว้
That's how we survive.
น่าจะทำให้เรามีชีวิตรอดได้นะ
People.
โอ้ยเอา get off for me ไอเวน เอ้ยมึงอะใส่หมวกอะไรกัน เยอะแยะรถก็ไม่ได้ขับไม่ต้องใส่หรอกมั้ง ฮะ อ๋อไม่โดนชิบโอ้ยเชี่ยแม่งเยอะว่ะเฮ้ย แทงก่อนเลยหนึ่งทีแล้วก็ไปวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งก่อนครับกระสุนโอ้โหอ๋อกูรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป้ามันล็อกให้เองเป้ามันล็อกให้เอง จะยิงตัวหลังเออเรียบร้อย คือมันเอมให้นะครับผมอันนี้ แม่งเอ้ย กูแทงแม่งเลยเชี่ย อะไรเยอะแยะ เกะกะว่ะเฮ้ย stamina ก็จะหมดเดี๋ยว เหยียบแม่งเลยเฮ้ยใจเย็นดิสองตัวเลยเหรอมาดิ ไม่ไม่หวั่นไม่หวั่นอยู่แล้วไม่โอ้ย สัตว์มึง มึงไม่ปล่อยกูดีๆใช่เอ้าชิป โอ้ได้อยู่ stamina หมดพอดี แค่เล่นลิกแกเอา
If we clear out the walkers, we might be able to stay a while,
ต้องเคลียร์พวก walker
maybe a long while.
โอเคจัดแต่ว่าก่อนเคลียร์นะครับเราจะมา up skill ดีนะเดลคือยังไงเดลก็ตายอยู่แล้วแล้วเดลเราไม่ได้เล่นเลยอะ เออ เดลไม่ได้เล่นเมอร์ไม่ได้เล่นอ๋อเมอร์เราจับไว้ส่วนเดลนี่ทำไมตายตายเพราะอะไรวะลืม คือตายเพราะโดนซอมบี้กัดแต่ว่าเราไปทำอะไรให้เขาตายปะวะเราจะอัพของรอรี่นะครับผม
That's
เอ้ยพูดผิดแคโรลแคโรล
great. This will come in handy.
นี่ Stab Master นะครับผมแทงใช้ energy ลดน้อยลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรอว้าวแปลว่าแคโรลเอ้ยแปลเฮ้ยจำผิดอีกแล้วเออถูกแล้วนี่หว่าแปลว่าแคโรล นี่มันสายจิ้ม
It's wearing light armor. I have to hit harder.
สายจิ้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เวสวอล์กเกอร์ ต้องพังชุดก่อนถึงจะสามารถแทงได้ก็เหมือนลิกแหละแต่ว่าเชี่ยมันจะเห็นมัน
Crap.
แล้วมึงให้กูทำยังไงเล่าแม่งเอ้ยกูแทงเลยไม่สนด้วยกู
Away from me!
ออกไป ออกไปออกไป ออกไปกู stamina กูมี stamina เยอะอุ้ยชิบ
From me!
มึงอีกแล้วเหรอมึงมึงใช่ไหมเรียบร้อย แครอลมันนักแทง
Let's go.
เปลี่ยนดีกว่ามา machete เราจะดันอันนี้ออกไปนะครับเพื่อไปเคลียร์โอ้โหเฮ้ย <laughs> ทำไมมันเยอะจังวะ
If anyone's still alive in here, they could be dangerous.
เฮ้ย โอ้ยถ้ายังมีคนรอดชีวิตอยู่ที่นี่น่าจะ อันตรายมากเลยนะแต่
More ammo is always welcome.
เชี่ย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 เยอะไปปะวะโอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวว่ะ ต้องต้อง stealth แค่อันเนี้ย
This will distract them.
เอ้า ตายหาแล้วแค่เราเยี่ยม ไม่มีอะไรเยี่ยมกว่านี้แล้ว ไม่มีอะไรเยี่ยมกว่านี้ถอยก่อนแป๊บนึง มานี่กันเหรอ โอ้แม่งมากันจริงว่ะ ไอเชี่ยเอ้ยแป๊บนึง คือมันเยอะไปอ่ะคือจะบูก็ได้นะแต่ มันเยอะไปฮะรอรอแป๊บนึง แล้วมันหมุน <laughs> มันหมุน มันจะหมุนกันทำไมวะเอ้าซอมบี้แม่งบั๊ก หมุนเฉยเลย หมุนเฉยเลย เอ้าอ่ะพองี้ไม่หมุนไอเวน
Don't mind if I do.
เดี๋ยวตบ
This will distract them.
ไป ไปนู่น เออไปสิ ไปไปไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ กูเอามึงก่อนเลยตัวที่ตัวแรก
Right between the eyes. Nice and
ตัวที่สองฮะ
easy.
ตัวที่สะสะสามสะไอ้แค่หรอกมันไม่ใช่อย่างงี้ดิมันไม่ใช่อย่างงี้มันไม่ใช่อย่างงี้ละเฮ้ยสองตัวได้อยู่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 มา มากูอื
My blood's boiling.
มแล้วก็ กูจะแทงปุ๊บแล้วกูจะกิ้งแต่กูไม่กิ้งแล้วกู finish finish เอาเลือดแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ยังอุ้ย โอ้โห ถามจริงนี่คือจะให้กูเคลียร์คนเดียวเลยใช่ไหมลิก ควรมีคนมาช่วยหน่อยนะ คือมันเคลียร์มันเคลียร์ได้แต่มันเยอะ
Don't mind if I do.
เออเยอะสุด
Right through the skull.
ๆมึงอ่ะกินอร่อยเลยไอ้เหี้ยซอยจุซะ อร่อยเกินไปตรงนู้น
This will distract them.
มองไปทางนู้นกันไป เออไปนั่นแหละ
Right between the eyes.
เยี่ยมมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วชิบ อย่าอย่าอย่าเอ้าไม่เห็นได้ไงวะเอ้าชิบ
Let me...
ขอให้ตัวอื่นไม่เห็นก็พอขอให้ตัวอื่นไม่เห็นขอให้ตัวอื่นไม่เห็น ไม่เห็น เอา ชิป สามตัวผมได้อยู่มาบวย ไอ้เชี่ย zombies พวกนี้มันฉลาดจังวะแม่ง ปกติแทงเสร็จมันยังจับไม่ได้อันนี้มันจับได้เลยว่ะเฮ้ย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 แป๊บนึง stamina หมด stamina หมด stamina หมด เรียบร้อย อย่าอย่าเลาะชิป ไม่ไม่ไม่มีใครได้ยินหรอกใกล้ๆมึงอะไม่มี เอ้านั่นไงเดริวอยู่นู่น เฮ้ย
This looks like a safe place for Lori's baby.
มึงคิด กูตกใจหมดเลย
I need to be ready to help her deliver it.
คิดจะลุก ก็ลุก โถ่เอ้ย มันมามันมามันมาเดริว เดริว help me มึงจะไม่ช่วยกูเลยใช่ไหมไม่ต้องช่วยหรอกมากูคนเดียวก็พอ
Right through the skull. Damn it.
อุ้ย เห็นไปเลยเห็นไปเลยเห็นไปเลยกูไม่สนกูไม่สนด้วยกูไม่สนด้วยมาดิมาดิ มามาดิกู finish เลย เรียบร้อยครับอร่อย เข้าเข้าเข้าได้ไหมไม่ได้กูกูต้องเคลียร์ก่อนใช่ไหม โอ้ยอะไรวะก็มาเหอะ เล่นแครอลแล้วแม่งแทงสนุกดีว่ะแต่ไม่น่าแม่งใช้น้อยถือว่าดี แทงได้เยอะขึ้น มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเชี่ยรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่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 โอ้เชี่ยเกือบ มา มีระเบิดให้ปะไม่มีว่ะ เฮ้ยหุบปากดิไอ้ หุบปาก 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 เออดี แม่งเอ้ย
Nice and adrenaline is pumping.
เคหมดเฮ้ยเชี่ย โอ้หมดแล้ว
Saw something here too.
โอเค
We have to find it, whatever it is.
เราต้องหามัน หุย ป้าแครอเอาสุด เปลี่ยนดี กว่ามาข
Let's do this.
วานดีกว่า Let's do this โอ้โห เอาแต่ตัวนั้นมีมีมีระเบิดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ โอเคทำอย่างนี้เป็นความคิดที่โง่มากแต่กูทำมาแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ย ชิแล้วเนียน แล้วเนียนด้วย แล้วเนียนเฉย หันไปทางนู้นกันก่อนได้ไหม หันหันไปทางนู้นกันก่อนได้หรือเปล่า หันไปทางนั้นกันได้บ้างไหม ไม่
Right through the skull.
มา เรียบร้อย มึงต่อเลย
Nice and easy.
เรียบร้อย nice and easy ครับ แล้ว ชิป อย่าอย่าไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วกูฟัน แล้วกูกิกจะอีก อาจจะเอากดผิดเลยเป็นไงล่ะกิ้ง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  เฮ้ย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  เอากูเชี่ยแม่งมีอย่างนี้ด้วยเดี๋ยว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  เดี๋ยวโอ้โห โอ้โหโอ้โห เอามึงก่อนเลยกูไม่สนโอ้โหเยอะไปเยอะไปเดี๋ยวต้องใช้ปืนละต้องใช้ปืนต้องใช้ปืนละต้องใช้ปืนดีดีเป็นการยิงที่เราไม่เห็นตัวแครอลด้วยอ่าเรียบร้อยหมดเฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะเออใช้อืมกูรอเลยอ่ะกูรอเลยเออไม่ต้อง stealth stealth ทำไม <laughs> เอ้า
You know what we gotta do to make this place work.
ชิบหายแล้ว โอเค
Let's do it.
เราทำให้ที่นี่มันใช้ได้
Gotta clear these walkers.
เราต้องเคลียร์ walker เพราะงั้น up มึงก่อนเลยมาไดริวต้อง up มึงละ
That's gonna be great.
เรียบร้อย
That's gonna be great.
เรียบร้อยกูให้เลยไดริว
This'll come in handy.
กูให้มึงเกือบหมดเลยไดริวคือตัวละครที่ผมชอบอีกตัวหนึ่งใน The Walking Dead แล้วล่ะเพราะงั้นเก่งไว้ก่อนดีที่สุด
Got it. Shit.
เอาโหเฮียมีตัวใหญ่สองตัวเลยเหรอ
Think I've got a line on whoever's here. Heading north.
บ้าเอ้ยเอาแล้วกูยืนอยู่อย่างนี้มันกูไม่มีที่แอบอะดิไปไงอ่ะเพราะงั้น
Babe could do a lot worse than this place.
ไม่ระเบิดเหรอโอ้กูกำลังจะพูดเลยมันไม่ระเบิดเหรอวะโอเคมาเฮ้ยชิบ หายแล้ว
Never thought I'd be busting into a prison.
มึงเนี่ยนะคิดจะมาก็มาอีกเวยเอ้ยนี่ไงไดริวแม่งสู้ผีได้สู้ผีได้โคตรเยอะ stamina แบบโคตรเยอะเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเชี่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 ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีของให้เล่นแล้วเหรอปืนเดี๋ยวเร็วเอา ปืนก่อนเอาปืนก่อน crossbow ทีหลัง
Baby packs a punch. Lock and load.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามึงก่อนเอามึงก่อนเอามึงไอ้เหี้ยทำไมมันตีแล้วมันไอ้เนี่ยเออเฮ้ยเดริวมึงอย่า stun เยอะดิ
Don't mind if I do.
ใช้ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อนแป๊บนึง
This helps.
เอามาอีกรอบนึงเออโอเคขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนกูทิ้ง crossbow แป๊บ
Got it.
อุ้ยโอ้โหในนี้มีอีกเยอะอันนี้ปืนอะไร
Quick draw, quick kill. This baby packs a punch.
ไม่เอา shotgun นี่แหละ ได้ริวมี skill อะไรบ้างวะโอ้ส่วนมากก็อ๋อ melee attack เอ้าเชี่ยเอ้ยน่าจะ up อันนี้ก่อนแต่โอเคไม่เป็นไรดีพอๆกันแหละ
Lock and load. More ammo's always welcome.
เอา เราจะใช้ shotgun
I'll take that, thanks.
เอาระเบิดมาไอตัวใหญ่พวกเนี้ยมันต้องใช้ระเบิดเว้ยลุยเพราะ งั้น
Don't mind if I do.
ล่อให้มันอยู่ในที่เดียวกัน
This'll distract them.
แต่ มันจะมีตัวไม่สนใจตัวหนึ่งละเร็ว
I'll take that, thanks.
มาเร็วไม่มานี่กันหรอครับอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไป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 
This'll distract them.
เออ
Don't mind if I do.
เอ้าอีกตัวหนึ่งแม่งบั๊กไอ้เหี้ยมึงติดอะไรอยู่นะจะล่อแม่งยังไงดีวะ เอาอีกตัวหนึ่งมาแล้วอะยิงแม่งเลยเฮ้ย เดินออกมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
Need to reload.
โอ้ยไม่น่าได้วะ เฮ้ยล่วงชิบหายแล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ยกูล่วงกูล่วง พี่ติดเหรอ มึงติดเหรอเอาแม่งบั๊ก ไอ้เหี้ยผีบั๊ก ได้งั้น จัดไปหนักๆพุ่งมาตูมโอ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยขนาดมึง โดนระเบิดแล้วมึงยังจะไอ้นี่กูได้ อีกนะ ฮะ ปล่อยกู ฮึบ ปุ้ง เดี๋ยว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 ได้เดเล่นอย่างงี้ เล่นอย่างงี้หรอครับ ผมจัดให้เลยครับหันมา ฮึบเฮ้ย โอ้แม่งทางตรงซะด้วยแม่งเอ้ยมันหนีมาได้เด้เอาไปไหนกูอยู่นี่ เอาเรียบร้อยผี ผีเอ๋อแล้ว
Quick draw, quick this baby packs a punch.
ยาอยู่ไหนวะ จะเอายา เอ้าเอา เฮ้ย skill ไอ้นั่นตายยัง
Nice find.
งั้นลงไปสู้กับมันด้านล่างดีกว่า ดีครับ เอ้า โอ้ย ขอโทษทีครับ เฮ้ยไม่ อันนี้ bug อันนี้ bug อันนี้ bug ผีแม่ง bug วิ่งมาวิ่งมาฮึบ โอเค กูยัดกูยัดกูยัด กูยัดเลยตายแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยว
Got it.
โอ้มีระเบิดก็ไม่บอก โทษจะได้ใช้
Lock and load.
มา อยากกินอะไรครับเอาระเบิดหรือเอาระเบิดดีฮะเอาระฮะเอาระเบิดหรือเอาระเบิดดีอะไรวะ เอาระเบิดแล้วกันเอาเอาไป ตุ้ม ไม่ ไม่ตาย มันจมดินน่ะแม่งบั๊กเกินเรียบร้อยจบ
Daryl, I need you over here.
เดี๋ยวฉันต้องการให้นายมานี่
Gate won't open. It's got some kind of
ประตูเปิดไม่ได้
electronic lock.
โอเค electronic lock
Got it. I'll find a way to open it.
ได้เดี๋ยวจะหาทางเปิดให้เอ้ยกูรู้อยู่เมื่อกี้เห็นทางเมื่อกี้เห็น
Not ready.
เอาเนี่ยมาก่อนแล้วกัน
I need to reach the control room.
โอเคนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ปะปุ่มเปิดปะเอ อเห็นอยู่
Don't mind if I do. That work?
work ปะ work ไหม work แล้ว กิน ยาแป๊บ
I need to take the edge. My blood's boiling.
เอากลับมาเป็น rick grimes มาโหเรียกสับตัวละครที่ เฮอร์เชล อะไรอ่ะ Not much here way supply supply ที่นี่มีไม่เยอะ but I found a woman and her husband แต่ฉันเจอผู้หญิงสาวแต่ฉันเจอหญิงสาวคนนึงแล้วก็ภรรยาเอ้ยแล้วก็ เออ ผัวเขาอะอะ กำลังเธออยู่นี่ he look to be in pretty need medic เชี่ยเหมือนกับว่าเขาต้องการยาเหรอ เขาเสนอให้ฉันเสนอให้เขากลับมาที่เรือนจำ เชี่ย แม่งเอ้ยนี่คือจุดเปลี่ยนเลยปะเนี่ย คือมันคือเฮอร์เชลไปเจอคน นะครับสองคนหญิงผู้หญิงกับผู้ชายนะคือเขาเป็นผัวเมียกันอะ แล้วเหมือนกับว่า เขาต้องการให้เฮอร์เชลเนี่ยรักษาเขาแล้วคราวนี้เฮอร์เชลเหมือนกับว่า เขาเสนอเฮอร์เชลเนี่ยเสนอไปว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะพากลับมาที่เรือนจำก็คือคุกที่เรากำลังเคลียร์อยู่ตอนนี้ จะให้พากลับมาไหม bring them ก็เอามา leave them ก็ทิ้งเข้าไป โอ้ยเชี่ยถ้าเราเอาเขามาเขาจะเขาเขาจะเป็นโจรหรือเปล่าวะ อันเนี้ยอันเนี้ยที่เราคิดอะคือ ไม่ใช่เราไม่ใช่คนคนไม่ดีนะเว้ยแต่ในโลกแบบนี้คือ เอา มา
Here's what I think.
if you think we can helping อ่ะ
If you say so.
ตามเลย ช่วยเขามา แต่ถ้าการช่วยเหลือของกูครั้งนี้มันออกมาแล้วมันผิดพลาดนะ
Don't mind if I do.
ครั้งหน้าถ้ามีเหตุการณ์อะไรแบบนี้ กูจะไม่ช่วยคนละ กูเจอคนถ้าถ้าใครถามอะไรกูจะฆ่าแม่งให้หมดเลย เดี๋ยวรอดูก่อนเขาอาจจะ เป็นคนดีก็ได้
Carol cleared all this herself. Not bad.
เคลียร์รอเอ้ย เคลียร์รอ แคโรเคลียร์นี่เองหมดเลยเหรอเนี่ย เก่งจริง อ่ะ เต็ม เต็มได้ไงวะ จอยแคโรแอนด์เดริลจอยไงอะไปทางไหนอะผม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 ต้องไปไหนอะครับ ผมยังไม่รู้เลยครับ ข้างบนนี้ปะวะ ไม่ใช่ บนนู้น อ๋อ ไม่ ข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้น เฮ้ย
Still ain't alone here.
มึงอะ
Gotta go find Carol. Check it out. Who could have survived here all this time?
เฮ้ยเราพลาดไปได้ยังไงเนี่ย
No one rests till this place is ours.
ออกมา กระสุนเต็มเฉยเลยว่ะ เต็มได้ไงวะ
We have a problem. Meet me in the cafeteria.
เรามีปัญหาแล้ว
Hurry.
On my way.
ไปเจอฉัน โอเคกำลังไปกำลังไป on my way ได้ไหม
Ready for this?
อ่าเรียบร้อยได้เว้ย ก็คือเฮอร์เชลบอกว่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับ แล้วเขาก็มีอาวุธติดตัวไม่น้อย อย่างน้อยๆการเดินทางเราก็ไม่สูญเสียไปทั้งหมดใช่ไหมอ่า โอเค If you think we can help โอ้อันนี้คันเดิม โอเค ผ่านฮะ สรุปเราช่วยคนมาเป็นความคิดที่ถูกต้อง จริงๆ คือผมจะปล่อยแม่งทิ้งตายแล้วในโลกอย่างนี้แม่ง กลัวดิ เอามาแล้วเป็นโจรหรือเอามาแล้วแบบมาฆ่าเราทีหลังเนี้ย มันก็ไม่ได้ไว้ใจกันง่ายๆไง มา มีอะไรแคโรลเดริล we have a problem อะไรจ๊ะ อ๋อ ไอ้พวกในเรือนจำ ที่ยังมีชีวิตรอดนี่หว่า
Who the hell are you?
แกเป็นใครวะ
Yeah. Who the hell are you?
แอนดู นี่แกเป็นใครเนี่ย
Just come on out of there slow and steady.
ใจเย็น ออกมา อย่างช้าๆ
You don't look like no rescue team. Today's your lucky day.
เออ
You've been pardoned by the state of Georgia.
วันนี้เป็นวันโชคดีของแกนะ
You're free to go.
แกจะได้เป็นอิสระ
What are you people doing here?
แล้วพวกคนพวกแกมาทำ อะไรที่นี่เนี่ย
None of your concern. Don't tell me what's my concern.
ไม่ใช่เรื่องของ แก อย่ามาบอกว่าที่เรื่องของฉันนะเว้ย
You're free now. Why are you still here?
She's got a point.
ทำไมนายยังอยู่ที่นี่ล่ะ
A group of civilians breaking into a prison you got no business being in?
เอ อ
Got me thinking we got nowhere to go.
แล้วเราจะ ไปไหนได้ฮะเราเป็นเราเป็นโจร
Why don't you go find out?
This is my house, my rules.
นี่บ้านฉัน
I go where I damn well please.
เหมือนอยู่นี่มานานจนไม่รู้
Rick,
ว่าเกิดเรื่องอะไรดิ
you can't just let some murderer stay here,
ริก
sleeping right next door to your unborn child.
นายให้ คนนายให้ฆาตกรอยู่ในคุกนี้ไม่ได้นะ
You don't know me. You don't know nothing about me.
คุณไม่รู้จัก ฉันด้วยซ้ำคุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเลยอย่าบอกนะต้องฆ่ากันมากูว่าใช่แน่อย่าบอกนะโอ้โหโอ้เชี่ยให้เลือกว่าจะให้อยู่หรือจะให้ไปครับถ้าจะให้ไปเราก็ต้องไล่เขาส่งไปข้างนอกแต่การที่เราจะให้เขาอยู่อะปัญหามันอยู่ที่ว่าเขาจะทำอะไรเราเราหรือเปล่าแต่ว่าการที่มีเขาอยู่มันเสี่ยงเกินไป stay กับ away ดูจากบุคลิกท่าทางเราดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยว่ะผมไม่กล้าให้แม่งอยู่อะพูดตรงๆนะขอโทษนะออกไปเถอะกูไม่กล้าให้มึงอยู่จริงๆกูไม่อยากให้มึงกูไม่กล้าให้มึงอยู่จริงๆคือกูกลัวไอ้เหี้ยใครๆก็กลัวปะวะเป็นคุณคุณอยากให้ฆาตกรอยู่ ในนี้ไหม
I've made my decision.
กูเลือกแล้วเพราะงั้นมึงต้องไปจะ ตายหรือจะออกไป
We took out those walkers. This prison is ours. We spilled blood. You need to find a new home.
แกต้องไปหา บ้านใหม่แล้วล่ะ
This ain't over, bitch. You better watch your back,
แกคิดว่าจบแล้วเหรอฮะ
all of you.
เชียขอโทษว่ะขอโทษนะขอโทษจริงๆมึงไม่กูไม่เสียใจมึงเป็นฆาตกรน่ะไอ้เหี้ยการที่มึงให้มึงอยู่แม่งกูก็เหมือนแบบอยู่ในป่าแล้วกูแบบต้องมาระวังเสือตลอดเวลาไอ้เหี้ยมันน่ากลัวนะเว้ยเออมาตอนนี้ก็เคลียร์คุกเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในคุกแล้วอ่า Andrew had left the group อุ้ยกูไม่กล้าเอามันเข้ามาจริงๆว่ะอ๋อแล้วเลือกเอาเข้ามาได้เหรอเชี่ยไม่กล้าจริงๆอ่ะ ไม่กล้าจริงๆ
What's done is done.
คนนี้ขอ ผ่าน
Let's move on.